ปรมัตถทีปนี อรรถกถาขุททกนิกาย จริยาปิฎก ปกิณกคาถา ตอนที่เจ็ด อันหนึ่ง พึงทราบลำดับแห่งการปฏิบัติศีลบารมีต่อไป มหาบุรุษผู้ประสงค์จะตกแต่งสัตว์ทั้งหลายด้วยเครื่องประดับ คือศีลของพระสัพพัญญู ควรชำระศีลของตนตั้งแต่ต้นก่อน อันหนึ่ง ศีลย่อมบริสุทธิ์โดยอาการสี่อย่าง คือ โดยความบริสุทธิ์แห่งอัธยาศัยหนึ่ง โดยการสมาทานหนึ่ง โดยไม่ก้าวล่วงหนึ่ง และโดยทำให้เป็นปกติ เมื่อมีการก้าวล่วงหนึ่ง จริงอยู่ บางคนมีตนเป็นใหญ่ เพราะอัธยาศัยบริสุทธิ์ เกลียดบาป ยังหิริให้ปรากฏในภายใน และมีสมาจารบริสุทธิ์ด้วยดี อันหนึ่ง บางคนเมื่อมีการสมาทานถือโลกเป็นใหญ่ สะดุ้งต่อบาป ยังโอตตัปปะให้ปรากฏ เป็นผู้มีสมาจารบริสุทธิ์ด้วยดี ด้วยประการฉนี้ คนเหล่านั้นย่อมตั้งอยู่ในศีล เพราะไม่ล่วงแม้ทั้งสองอย่าง ก็แต่ว่าบางคราวเพราะหลงลืมไป ศีลก็จะพึงขาดไปเป็นต้น กระทำสิ่งที่ขาดไปนั้นให้เป็นปกติโดยเร็ว ด้วยการอยู่กรรมเป็นต้น เพื่อความถึงพร้อมแห่งหิริโอตตัปปะตามที่กล่าวแล้วนั้น ศีลนี้มีสองอย่าง คือ วาริตศีลหนึ่ง จาริตศีลหนึ่ง ในศีลสองอย่างนั้น พึงทราบลำดับการปฏิบัติในวาริตศีลของพระโพธิสัตว์ดังต่อไปนี้ พึงเป็นผู้มีจิตเอ็นดูในสรรพสัตว์ โดยที่แม้ฝันก็ไม่พึงเกิดความอาฆาต ไม่พึงจับต้องของของคนอื่นดุจงู เพราะยินดีในการช่วยเหลือผู้อื่น หากเป็นบรรพชิต เป็นผู้ประพฤติห่างไกลจากอพรหมจรรย์ ปราศจากเมถุนสัญโยคเจ็ดอย่าง ไม่ต้องพูดถึงการล่วงภรรยาคนอื่นละ อันหนึ่ง หากว่าเป็นคฤหัสถ์ไม่ใช่บรรพชิต แม้จิตลามกก็มิให้เกิดขึ้นในภรรยาของผู้อื่นทุกเมื่อ เมื่อพูดก็พูดคำพอประมาณ เป็นคำจริงมีประโยชน์น่ารัก แล้วกล่าวธรรมตามกาล ไม่โลภ ไม่พยาบาท ไม่เห็นวิปริต ประกอบด้วยกรรมสกตญาณ มีศรัทธามั่นคงในการปฏิบัติชอบ มีความรักมั่นคงในที่ทั้งปวง เมื่อมหาบุรุษงดเว้นจากอกุศลกรรมบท อันเป็นทางแห่งอบายสี่ และวัฏทุกข์ และจากอกุศลธรรม แล้วตั้งอยู่ในกุศลกรรมบท อันเป็นทางแห่งสวรรค์และนิพพาน ความปรารถนา อันเข้าไปประกอบประโยชน์สุขแก่สัตว์ทั้งหลายตามปรารถนา เพราะเป็นผู้มีอัธยาศัยบริสุทธิ์ย่อมสำเร็จเร็วพลัน บารมีย่อมบริบูรณ์ มหาบุรุษนี้เป็นอย่างนี้ มหาบุรุษย่อมให้อภัยทานแก่สรรพสัตว์ ด้วยไม่ประพฤติเบียดเบียน ยังเมตตาภาวนาให้สมบูรณ์โดยไม่ยาก ย่อมบรรลุอานิสงส์เมตตาสิบเอ็ดประการ มีอาพาธน้อย ไม่ป่วยเจ็บ มีอายุยืน มีสุขมาก ย่อมถึงลักษณะวิเศษ และตัดวาสนาอันเป็นโทษได้ อันหนึ่ง เพราะไม่ลักทรัพย์ จึงได้โภคสมบัติอันไม่ทั่วไปด้วยโจรเป็นต้น คนอื่นไม่รังเกียจ เป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจ น่าคบหา มีใจไม่คล้องวิภวสมบัติ ชอบบริจาค และตัดวาสนาอันเป็นโลภะได้ เพราะไม่ประพฤติผิดพรหมจรรย์ จึงเป็นผู้ไม่โลเล มีกายใจสงบ เป็นที่รักเป็นที่ชอบใจ ไม่เป็นที่รังเกียจของสัตว์ทั้งหลาย กิตติศัพท์อันงามของเขาย่อมฟุ้งไป ไม่มีจิตข้องในมาตุคามทั้งหลาย มีอัธยาศัยไม่โลภ มากไปด้วยเนกขัมมะ ย่อมได้ลักษณะวิเศษ และตัดวาสนาอันเป็นโลภะได้ เพราะไม่พูดเท็จ จึงเป็นประมาณของสัตว์ทั้งหลาย เป็นที่เชื่อถือได้ ไว้ใจได้ มีถ้อยคำควรถือได้ เป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจของทวยเทพ มีปากหอม รักษากายสมาจาร วจีสมาจาร ย่อมได้ลักษณะวิเศษ และตัดวาสนาอันเป็นกิเลสได้ เพราะไม่พูดส่อเสียด จึงมีกายไม่แตกแยก มีบริวารไม่แตกแยก แม้ด้วยความพยายามของคนอื่น มีเสียงไม่แตกแยกในพระสัทธรรม มีมิตรมั่นคง เป็นที่รักของสัตว์ทั้งหลายโดยส่วนเดียว ดุจสะสมไว้ในระหว่างภพ มากด้วยความไม่เศร้าหมอง เพราะไม่พูดหยาบ จึงเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจของสัตว์ทั้งหลาย มีปกติอยู่เป็นสุข พูดเพราะน่ายกย่อง เสียงของเขาประกอบด้วยองค์แปดย่อมเกิดขึ้น เพราะไม่พูดเพ้อเจ้อจึงเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจ น่าเคารพ น่ายกย่องของสัตว์ทั้งหลาย มีถ้อยคำควรเชื่อถือได้ พูดพอประมาณ มีศักดิ์และอานุภาพมาก ฉลาดในการแก้ปัญหาด้วยปฏิภาณฉับพลัน สามารถในการแก้ปัญหามากมายของสัตว์ทั้งหลาย หลายภาษาด้วยคำคำเดียวเท่านั้นในพุทธภูมิ เพราะเป็นผู้ไม่โลภจึงมีลาภที่ต้องการ ได้ความชอบใจในโภคะมากมาย เป็นที่ยอมรับของกษัตริย์มหาศาลเป็นต้น ข้าศึกครอบงำไม่ได้ ไม่ถึงความเป็นผู้มีอินทรีย์พิกลพิการ และเป็นบุคคลหาผู้เปรียบไม่ได้ เพราะไม่พยาบาท จึงเป็นผู้ดูน่ารัก เป็นที่ยกย่องของสัตว์ทั้งหลาย ให้สัตว์เลื่อมใสโดยไม่ยาก เพราะเป็นผู้พอใจยิ่งในประโยชน์ของผู้อื่น อันหนึ่ง เป็นผู้มีสภาวะไม่เศร้าหมอง อยู่ด้วยเมตตา เป็นผู้มีศักดิ์มีอานุภาพมาก เพราะเป็นผู้ไม่เห็นผิด จึงย่อมได้สหายดี แม้จะถึงตัดศีรษะก็ไม่ทำกรรมชั่ว เป็นผู้ไม่เชื่อมงคลตื่นข่าว เพราะเห็นความที่สัตว์มีกรรมเป็นของตน ศรัทธาของเราเป็นรากตั้งมั่นในพระสัทธรรม เชื่อการตรัสรู้ของพระตถาคต ไม่ยินดีในลัทธิอื่น ดุจพระยาหงส์ไม่ยินดีในที่มีขยะฉะนั้น เป็นผู้ฉลาดในการกำหนดรู้ลักษณะสามอย่างไร และเป็นผู้ได้อนาวรณญาณในที่สุด ยังไม่บรรลุโพธิญาณเพียงใด จะเป็นผู้เด่นในหมู่สัตว์นั้นๆเพียงนั้น และถึงสมบัติมากมายก่ายกอง พึงยังการนับถืออย่างมากให้เกิดขึ้นว่า ชื่อว่าศีลนี้เป็นที่ตั้งแห่งสรรพสมบัติ เป็นแดนเกิดของพระพุทธคุณทั้งปวง เป็นเบื้องต้น เป็นจรณะ เป็นหน้า เป็นประมุข ของพุทธการกธรรมทั้งปวง แล้วพึงเป็นผู้ไม่ประมาทในการสำรวมกายวาจา ในการฝึกอินทรีย์ ในความบริสุทธิ์ของอาชีวะ และในการบริโภคปัจจัยทั้งหลาย ด้วยกำลังแห่งสติสัมปชัญญะ กำหนดลาภสักการะและความสรรเสริญดุจศัตรู ต่อหน้าธรรมเป็นมิตร แล้วให้ศีลสมบูรณ์โดยเคารพตามนัยยะดังกล่าวแล้ว มีอาทิว่า กิกิวะ อันทัง ดังนี้ นี้เป็นลำดับของการปฏิบัติในวาริตศีล ส่วนการปฏิบัติในจาริตศีลพึงทราบอย่างนี้ พระโพธิสัตว์กระทำอภิวาท ต้อนรับ อัญชลีกรรม สามีจิกรรม แก่กัลยาณมิตร ผู้ดำรงอยู่ในฐานะครูตลอดเวลา อันหนึ่ง ทำการบำรุงกัลยาณมิตรเหล่านั้นตลอดเวลา ทำการช่วยเหลือคนไข้ทั้งหลาย ฟังบทสุภาษิตแล้วทำสาธุการ พรรณนาคุณของผู้มีคุณธรรม อดทนในการทำความเสียหายของคนอื่น ระลึกถึงผู้ทำอุปการะ อนุโมทนาบุญ น้อมบุญของตนเพื่อสัมมาสัมโพธิญาณ อยู่ในความไม่ประมาทในกุศลธรรมทั้งหลายตลอดกาล เมื่อมีโทษ เห็นโดยความเป็นโทษแล้ว แจ้งแก่สหธรรมิกเช่นนั้นตามความเป็นจริง บำเพ็ญสัมมาปฏิบัติให้ยิ่งโดยชอบ อันหนึ่ง เมื่อควรทำสิ่งเป็นประโยชน์อันสมควรของตนแก่สัตว์ทั้งหลาย เป็นผู้ขยัน ไม่เกียจคร้าน ถึงความเป็นสหาย อันหนึ่ง เมื่อทุกข์มีความเจ็บป่วยเป็นต้นเกิดขึ้นแก่สัตว์ทั้งหลาย เป็นผู้จัดการช่วยเหลือตามสมควร เมื่อสัตว์ทั้งหลายตกอยู่ในความเสื่อม มีความเสื่อมจากญาติและสมบัติเป็นต้น ก็ช่วยบรรเทาความเศร้าโศก เป็นผู้ตั้งอยู่ในสภาพที่จะช่วยเหลือ ข่มผู้ที่ควรข่มโดยถูกธรรม เพื่อให้พ้นจากอกุศล แล้วตั้งอยู่ในกุศล ยกย่องผู้ที่ควรยกย่องโดยธรรม กรรมใดที่ทำได้ยากอย่างยิ่ง กว้างขวางที่สุด มีอานุภาพเป็นอจินไตย อันนำประโยชน์สุขมาให้แก่สัตว์ทั้งหลายโดยส่วนเดียว อันพระมหาโพธิสัตว์แต่ก่อนได้ประพฤติแล้ว โพธิสมภารของพระมหาโพธิสัตว์เหล่านั้น ได้ถึงความแก่กล้าโดยชอบด้วยกรรมใด ฟังกรรมเหล่านั้นแล้วไม่หวาดสะดุ้ง มหาบุรุษแม้เหล่านั้นก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน มีอัตภาพอบรมเพื่อความบริบูรณ์แห่งการศึกษาตามลำดับ ได้บรรลุถึงบารมีอย่างอุกฤษในโพธิสมภาร เพื่อถึงพร้อมด้วยอานุภาพอันยอดเยี่ยมเช่นนั้น เพราะฉะนั้น แม้เราก็พึงปฏิบัติอย่างนั้นโดยชอบ ในสิกขา มีศีลสิกขาเป็นต้น ไม่สละความเพียร อันมีศรัทธาเป็นปุเรจาริก ด้วยคิดว่า แม้เราก็จะบำเพ็ญสิกขาให้บริบูรณ์ ตามลำดับ ด้วยการปฏิบัติ แล้วจะบรรลุตามถึงบทนั้นโดยส่วนเดียว ดังนี้ชื่อว่า เป็นผู้ทำความบริบูรณ์ในศีลทั้งหลายโดยชอบ อันหนึ่ง มหาบุรุษเป็นผู้ปกปิดความดี เปิดเผยโทษ มักน้อย สันโดษ สงัด ไม่คลุกคลี ทนต่อทุกข์ ไม่หวาดสะดุ้ง ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่เย่อหยิ่ง ไม่หวั่นไหว ไม่ปากร้าย ไม่แสหาเรื่อง มีอินทรีย์สงบ ใจสงบ ปราศจากมิจฉาชีพ มีการหลอกลวงเป็นต้น ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจร เห็นภัยในโทษแม้มีประมาณน้อย สมาทานศึกษาในสิกขาบท ปรารภความเพียร มีตนมั่นคง ไม่คำนึงถึงกายและชีวิต ไม่ยอมรับละบรรเทาความเพ่งในกายและชีวิต แม้มีประมาณน้อย ไม่ต้องพูดถึงมีประมาณมากละ ละบรรเทาอุปกิเลส มีโกรธและผูกโกรธเป็นต้น อันเป็นเหตุแห่งความเป็นผู้ทุศีลแม้ทั้งปวง เป็นผู้ไม่ยินดีด้วยการบรรลุธรรมวิเศษ อันมีประมาณน้อย ไม่ท้อแท้ใจ พยายามเพื่อบรรลุธรรมวิเศษยิ่งยิ่งขึ้นไป สมบัติตามที่ได้แล้ว ไม่มีส่วนแห่งความเสื่อมหรือความมั่นคง อันหนึ่ง มหาบุรุษเป็นผู้นำคนตาบอด บอกทางให้ ให้สัญญาด้วยนิ้วมือ แก่คนหูหนวก อนุเคราะห์ประโยชน์ คนใบ้ก็เหมือนกัน ให้ตังให้ยานแก่คนพิการ หรือนำไป คนไม่มีศรัทธา พยายามให้มีศรัทธา คนเกียจคร้าน พยายามให้เกิดอุตสาหะ คนหลงลืม พยายามให้ได้สติ คนมีใจวุ่นวาย พยายามให้ได้สมาธิ คนมีปัญญาทราม พยายามให้มีปัญญา คนหมกมุ่นในกามฉันทะ พยายามบรรเทากามฉันทะ คนหมกมุ่นในพยาบาท ถีนมิทะ อุทธัจจะกุกุจจะ และวิจิกิจฉา พยายามให้บรรเทาวิจิกิจฉา คนไม่ปกติ มีกามวิตกเป็นต้น พยายามบรรเทามิจฉาวิตก มีกามวิตกเป็นต้น อาศัยความเป็นผู้รู้คุณที่ทำแล้วแก่สัตว์ ผู้เป็นบุพการี จึงพูดขึ้นก่อน พูดน่ารัก สงเคราะห์ นับถือ โดยทำการตอบแทนเช่นเดียวกันหรือยิ่งกว่า มหาบุรุษย่อมติดตามช่วยเหลือสหายในอันตรายทั้งหลาย มหาบุรุษกำหนดรู้ตน และสภาพปกติของสหายเหล่านั้นเหล่านั้นแล้ว อยู่ร่วมกับสหาย เหมือนที่เคยอยู่ร่วมกันมา อันหนึ่ง ปฏิบัติในสหายเหมือนอย่างที่เคยปฏิบัติมา ด้วยให้พ้นจากอกุศล แล้วให้ตั้งอยู่ในกุศล มิใช่ให้ตั้งอยู่โดยอย่างอื่น เพราะการตามรักษาจิตของผู้อื่นของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ก็เพียงเพื่อความเจริญอย่างยิ่งเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนั้น จึงไม่ควรเบียดเบียนสัตว์อื่น ไม่ควรทะเลาะ ไม่ควรให้ถึงความเป็นผู้เก้อเขิน เพราะอัธยาศัยนั้น ไม่ควรให้เกิดความรังเกียจสัตว์อื่น ควรทักท้วงในฐานะที่ควรข่ม เมื่อเขาอยู่ต่ำกว่า ไม่ควรวางตนในที่สูงกว่า ไม่ควรคบในผู้อื่น จนหมดสิ้นก็หาไม่ได้ ไม่ควรคบมากเกินไป ไม่ควรคบพร่ำเพรื่อ แต่คบสัตว์ที่ควรคบตามสมควรแก่กาลเทศะ ไม่ติเตียนคนที่รัก หรือสรรเสริญคนที่ไม่รักต่อหน้าผู้อื่น ไม่วิสาสะกับคนที่ไม่คุ้นเคย ไม่ปฏิเสธการเชื้อเชิญที่เป็นธรรม ไม่แสดงตัวมากไป ไม่รับของมากเกินไป ย่อมยินดีกับผู้ที่มีศรัทธา ด้วยการกล่าวอานิสงส์ของศรัทธา อันหนึ่ง หากว่าพระโพธิสัตว์เป็นผู้ถึงกำลังปัญญา แสดงนรกเป็นต้นตามสมควรด้วยกำลังอภิญญา ยังสัตว์ผู้ถึงความประมาทให้สังเวช แล้วยังสัตว์ผู้ไม่มีศรัทธาเป็นต้น ให้ตั้งอยู่ในศรัทธาเป็นต้น ให้หยั่งลงในศาสนา ให้เจริญงอกงามในคุณสมบัติ มีทานเป็นต้น สัตว์นี้เป็นผู้ประพฤติตามจารีตของมหาบุรุษ เป็นผู้หลั่งไหลบุญกุศลหาประมาณมิได้ ย่อมเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พึงทราบด้วยประการฉนี้ อีกอย่างหนึ่ง ท่านตั้งคำถามไว้ว่าศีลคืออะไร ศีลด้วยอรรถะว่าอะไร แล้วกล่าวความพิสดารของศีลไว้ในวิสุทธิมรรคด้วยประการต่างๆ โดยนัยยะมีอาทิว่า ธรรมมีเจตนาเป็นต้นของผู้งดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้น หรือผู้บำเพ็ญวัตรปฏิบัติชื่อว่าศีล คาถาทั้งหมดนั้นควรนำมากล่าวในที่นี้ ในวิสุทธิมรรคนั้น ศีลกถามาด้วยอำนาจแห่งสาวกโพธิสัตว์อย่างเดียว ในที่นี้ท่านกล่าวถึงศีลกถา ทำความเป็นผู้ฉลาดในอุบาย คือกรุณาเป็นส่วนเบื้องต้น ด้วยอำนาจแห่งพระมหาโพธิสัตว์ เพราะเหตุนั้น นี่แหละเป็นความต่างกัน มหาบุรุษไม่น้อมไปเพื่อวิชาสาม อภิญญาหก ปฏิสัมภิทาสี่ สาวกโพธิญาณ ปัจเจกโพธิญาณ เหมือนศีลนี้ ไม่น้อมไปเพื่อพ้นความเศร้าหมองในทุกขติของตน ไม่น้อมไปเพื่อราชสมบัติ เพื่อจักรพรรดิสมบัติ เพื่อเทวสมบัติ เพื่อสักกะสมบัติ เพื่อมารสมบัติ เพื่อพรหมสมบัติ แม้ในสุคติ ที่แท้พระมหาโพธิสัตว์ย่อมน้อมไป เพื่อให้ถึงศีลาลังการ อันยอดเยี่ยมของสัตว์ทั้งหลาย ด้วยความเป็นพระสัพพัญญูชนิแล นี้คือลำดับแห่งการปฏิบัติศีลบารมี โปรดติดตามตอนต่อไป